วันนี้มาอัปเดตกล้วยหอมทองให้คุณผู้ชมได้รับชมค่ะ โตเยอะมากแล้วนะคะ น่าจะเป็น ปลายเดือนนี้น่าจะตัดบ่มได้ค่ะคุณผู้ชม ฝั่งนี้เขาจะโดนแดดเยอะไปหน่อย เดี๋ยวให้ชมอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเขียวสด เขียวสดงดงามค่ะ เดี๋ยวลูกเขายังโตได้อีกนะคะคุณผู้ชมไม่ได้ว่าลูกแค่นี้นะคะ ยังโตได้อีกค่ะ ประมาณ ปลายเดือนนี้ค่ะ ตัดบ่มได้ประมาณปลายเดือนนี้ค่ะ ปลายเดือนนี้แล้วก็ที่สำคัญต้องคอยเช็คไม้เนี่ยค่ะ ไม่ให้หลุด ไม้ที่ค้ำถ้าไม้หลุดก็คือ เครือเขาหนักเขาก็จะหักลงมาทันทีค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าคุณผู้ชมดูลำต้น ลำต้นเล็กนิดเดียวเองค่ะ ลำต้นเล็กนิดเดียวเอง มีห้าหวีค่ะมีห้าหวีค่ะ ตอนนั้นเพิ่งจะลูกเล็กๆตอนนี้ก็เลยอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ รับชม โตเยอะมากแล้วนะคะคุณผู้ชมโตเยอะมากแล้วค่ะ โตเยอะมากแล้ว กล้วยหอมทองค่ะเปลือกหนาแล้วก็เนื้อแน่นค่ะ เนื้อแน่นหอมหวานอร่อยค่ะ ตั้งแต่ปลูกมาได้กินไป สี่เครือแล้วค่ะสี่เครือภายใน2 ปีค่ะเกือบ2 ปีค่ะคุณผู้ชมเกือบ2 ปีค่ะเกือบเต็ม2 ปี อันนี้ลูกเขายังโตได้อีกค่ะยังตัดบ่มไม่ได้ฝั่งนี้ไม่ค่อยโดนแดดฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง ทิศตะวันตก เนี่ยค่ะแสงแดด ช่วงบ่ายช่วงเย็นทิศตะวันตกเขาโดนแดดลูกเขาก็เลยออกสี เหลืองเหลือง เหลืองแดดค่ะคุณผู้ชมเหลืองแดด แต่เขายังไม่โตเต็มที่ค่ะยังไม่โตเต็มที่ อันนี้ กล้วยหอมนี้ให้คุณผู้ชมได้รับชมตั้งแต่ ตอนปลูกเลยค่ะตอนปลูกต้นเล็กๆเลยค่ะ อันนี้เป็นต้นที่ขยายมาจากต้นพันธุ์ ที่ว่าซื้อมาต้นแรก ซื้อมาแค่ต้นเดียวค่ะ ต้นเดียวก็คือ กอโน้นค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ กอนี้ค่ะ ตัดไป3 เครือแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือตัดแต่งให้เหลือ3 ต้น ตัดแต่งให้เหลือ3 ต้นแล้วก็ ต้นเล็กๆนั่นก็คือ แยกขายไปแล้ว2 รุ่นเดี๋ยวก็ รุ่นเนี้ยโตมาโตอีกนิดนึงก็จะแยกปลูกเอง ก็จะขยับไปปลูกตรงโน้นค่ะปลูกตรงโน้นค่ะ เพราะว่าให้เขามีความห่างจากกันนิดนึง ห่างจากกันนิดนึง อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยค่ะ 1 2 3อีกฝั่งหนึ่งของบ้านก็มี3กอค่ะ3กอนี่ก็1 2 3เดี๋ยวจะปลูกเพิ่มอีกค่ะ ปลูกเพิ่มอีก ปลูกหน้าแล้งนี่แหละค่ะคุณผู้ชมรดน้ำขยันรดน้ำทุกวัน ขยันรดน้ำทุกวันเพราะว่าปลูกหน้าฝนแล้ว โดนน้ำ แช่บ้างอะไรบ้าง ก็จะไม่ค่อยรอด สำคัญก็คือไม้ค้ำเนี่ยค่ะต้องคอยเช็คค่ะคอยเช็ค โอเค คอยเช็คว่า จะหลุดไหม ถ้าไม้ที่ค้ำอยู่หลุดก็ พอดีค่ะคุณผู้ชม คอหักแน่นอนค่ะ เพราะว่า ต้นเล็กแล้วก็ เนี่ยค่ะเครือใหญ่ ต้นเล็กแล้วก็เครือใหญ่ เช็คไม้ค้ำค่ะเช็คไม้ค้ำ ว่ายังอยู่ แน่นดีไหม ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะนำมาแบ่งปันให้คุณผู้ชมได้รับชมค่ะ กล้วยหอมทองค่ะกล้วยหอมทองค่ะคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆเดี๋ยวยังโตอีกค่ะคุณผู้ชม ลูกจะโตยิ่งกว่านี้อีกค่ะ เพราะ ปลูกมาได้ตัดบ่ม3รุ่นแล้วก็เนี่ยค่ะเขายังโตได้อีกค่ะ โอเคค่ะ อัปเดตกล้วยหอมทองให้คุณผู้ชมได้รับชมนะคะ